บางปะกงคู่ชีวี พระสถูปเจดีย์คู่ถิ่น ศาลพระเจ้าตากสินคู่บ้าน อาหารคาวหวานคู่เมือง หรือเรื่องค้างคาววัดโพ บางคล้าชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำบางปะกง ที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยนาไร่ และสวนผลไม้ที่มีความหลากหลาย โดยเฉพาะมะม่วงบางคล้า ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย บริเวณปากน้ำโจ้โลสันนิษฐานว่าเป็นชุมชนดั้งเดิมตั้งแต่สมัยปลายอยุธยา ปรากฏหลักฐานในสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บริเวณปากน้ำโจ้โล เป็นที่ปะทะของทัพพม่า โดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ตีทัพแตกไป จนกระทั่งได้สร้างพระสถูปเจดีย์ขึ้นณบริเวณแห่งนี้ ทั้งปรากฏหลักฐานชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนที่ลงหลักปักฐาน ผสานวัฒนธรรมไทยจีนอย่างลงตัว ผ่านวัฒนธรรม ความคิด สถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่า ชุมชนบางคล้าเป็นชุมชนที่ผสานศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ มีการแสดงอย่างการฟ้อนรำอวยพร โดยชมรมรำไทยเพื่อสุขภาพตำบลบางคล้า โดยมีคุณอุไรช่อพกาเป็นผู้นำฝึกสอน นักท่องเที่ยวสามารถร่วมรำ เรียนรู้และสนุกสนานไปกับทีมงานได้ ชุมชนบางคล้ายังเป็นชุมชนที่มีความพร้อม มีสิ่งอำนวยความสะดวกคอยให้บริการ และมีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เพียงพอ สร้างความมั่นใจ ความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ชุมชนบางคล้ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ อาทิ วัดแจ้ง ชมพระอุโบสถศิลปะไทยผสมศิลปะจีน วัดโพบางคล้า ชมค้างคาวแม่ไก่นับพันตัว กราบขอพรพระไสยญาติ ณ มณฑปวัดโพบางคล้า อนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บริเวณปากน้ำโจ้โล ตลาดน้ำบางคล้า สถานที่จัดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์จากคนในชุมชน เยี่ยมชม ชิม ช็อป สินค้าวัฒนธรรมท้องถิ่น อาทิ ผลิตภัณฑ์เพ้นแก้ว จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านภูแก้ว หมวกกุยเล้ย จากกลุ่มจักสานหมวกกุยเล้ย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนขนมบ้านแม่บุญมี นอกจากนี้ชุมชนยังมีนักเล่าเรื่องที่มีความรู้ประสบการณ์ อย่างคุณคงศักดิ์นิมมานรดี มัคคุเทศก์ท้องถิ่น ที่สามารถบอกเล่าเรื่องราว สถานที่ทางประวัติศาสตร์ของชุมชนที่เกี่ยวเนื่องกัน ปิดท้ายด้วยการล่องเรือท่องเที่ยวทางสายน้ำ ชมเกาะลัด เกาะน้ำจืดขนาดใหญ่ในจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมชมวิถีชีวิตริมสองฝั่งแม่น้ำบางปะกง อันอุดมสมบูรณ์ของอำเภอบางคล้า อำเภอบางคล้า มีดีรอให้คุณมาสัมผัส